สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์สุดท้ายประจำเดือนเมษายนแล้วนะครับในบางพื้นที่เนี่ยมีฝนตกมาบ้างแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนแต่ว่ามีบรรยากาศดีๆเข้ามาบ้างแล้วครับท่านผู้ชมและแน่นอนนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้อารมณ์ดีแบบนี้นะครับมาหารถสวยๆดีๆที่ Benz เอ็น เค สักหนึ่งคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยทั้งหมดแปดคันสวยๆทุกคันอีกเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับท่านผู้ชมขอกระซิบบอกนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้รถเข้ามาเนี่ยสวยๆหลายคันนะครับมาเร็วแล้วก็ไปเร็วทุกคันเลยทีเดียวชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับไปเลยเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมเป็นรถไซส์ใหญ่เหมาะแก่การใช้งานแบบดุดันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับรุ่นตัวท็อปนะครับในตระกูล เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ เอส ยู วี Big Size ไซส์ใหญ่นะครับในตระกูล จี แอล อี ตัวนี้เป็น All New นะครับออกใหม่นะครับอัปเกรดจากตัว จี แอล อี ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid มาเป็นตัวดีเซลคันนี้ตัวท็อป เอ เอ็ม จี Premium ชุดแต่งครบครันเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time ด้วยนะครับคันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี ตัวท็อปนะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้าแบบใหม่นะครับกันชนแบบใหม่ได้ไฟหน้าดีไซน์สวยๆพร้อมระบบ multi-beam ด้วยนะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยทีเดียวขนาดรถเนี่ยจะใหญ่กว่าตัว จี แอล อี รุ่นเก่านะครับท่านผู้ชมและคันนี้มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายเนี่ยก็ออกแบบมาใหม่สวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและรุ่นใหม่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นที่นั่งเบาะสามแถวนะครับมีที่นั่งด้านหน้าตรงกลางและก็ด้านหลังพับเพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและคันนี้ตกแต่งภายในเนี่ยสวยงามหรูหราเหมาะแล้วนะครับที่เป็น E-Class ในตระกูล เอส ยู วี แบบนี้นะครับมาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านนะครับพร้อมปุ่ม multifunction แบบใหม่เลยทีเดียวหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบใหม่แล้วนะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ครบครันเลยทีเดียวนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยก็มีทั้งบลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีช่อง ยู เอส บี มาให้ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยเอง มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ มีทั้งตัว Blind Spot มีระบบขับตามคันหน้า และในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ความสะดวกสบายเนี่ย ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย และที่นั่งแถวที่สองนะครับท่านผู้ชมพิเศษมากๆเลยนะครับ เป็นปรับเบาะไฟฟ้ามีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้นะครับนอกจากเป็นรถทรงสปอร์ต เอส ยู วี แล้วนะครับยังเพิ่มความหรูหราให้ไปอีกนะครับถือว่าครบเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเป็นแค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับยังอยู่ในโหมดรถอเนกประสงค์นะครับท่านผู้ชมคันนี้ลดไซส์ลงมาจากคันเมื่อกี้หน่อยนะครับแต่ว่าประโยชน์ใช้สอยเนี่ยยังครบครันเลยทีเดียวที่นั่งเนี่ยกว้างนั่งสบายไปเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สอง Mercedes-Benz จี แอล บี สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับท่านผู้ชมฟังชื่อรุ่นไม่ผิดครับคันนี้เป็นตัว จี แอล บี สองร้อย นะครับเพราะว่ารถในตลาดตอนนี้นะครับรุ่นนี้นะครับออกมาก็น้อยนะครับและรถหายากจริงๆประโยชน์ใช้สอยเนี่ยครบครันเลยทีเดียวเพราะว่าขนาดเนี่ยเป็นรอง จี แอล ซี นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้ที่นั่งภายในเนี่ยสามแถวนะครับและที่นั่งด้านหลังแถวที่สามเนี่ยถ้าไม่ใช้เราก็พับเพิ่มเติมได้นะครับรูปทรงเนี่ยจะออกแนวออฟโรดลุยๆหน่อยครับท่านผู้ชมและดีไซน์เนี่ยก็ตกแต่งแบบใหม่เลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ออกมามีเฉพาะตัว เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับกระจังหน้าเนี่ยสุดเท่เลยนะครับออกแนวออฟโรดนะครับและยังได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance ด้วยล้อแม็กนะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับเป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับและมองจากทางด้านข้างของตัวรถนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นขนาดที่เล็กกว่าเนี่ยรูปทรงเนี่ยคล้ายๆ จี แอล อี เลยสวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมนะครับฝาท้ายไฟฟ้าระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยถ้าเราพับเบาะแถวที่สามลงไปเนี่ยเก็บได้มากเลยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็ผสมด้วยหนัง Alcantara ด้วยเดินด้วยด้ายสีแดงด้วยนะครับและยังมาพร้อมพวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดนะครับมี Paddle Shift เกียร์มาให้หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบใหม่นะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีนนะครับพร้อม touch control อยู่ตรงกลางนะครับโหมดการขับขี่มีทั้งหมด Eco Comfort Sport แล้วก็มีโหมด Individual นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติให้ด้วยมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับที่นั่งแถวที่สองก็กว้างนั่งสบายหลังคาปลอดโปร่งเลยทีเดียวและรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับรถมีไม่เยอะนะครับเข้ามาน้อยเลยทีเดียวตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมเป็นรถปีใหม่วิ่งน้อย warranty ยาวๆเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สอง พันยี่สิบห้า เลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสี่แสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมใหม่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะครับรถก็ใหม่นะครับรุ่นก็ใหม่นะครับแถมออปชั่นจัดเต็มวิ่งมานะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับน้อยมากๆเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สาม Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Mountain Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและนี่คือโมเดลใหม่นะครับในตระกูล จี แอล เอ Compact Car นะครับในตระกูล เอส ยู วี นะครับตัวเริ่มต้นขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีเน้นประหยัดพลังงานนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับและแน่นอนครับตัวท็อปแบบนี้ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับสุดสวยเลยทีเดียวเพราะว่าคันนี้เป็นตัว All New ใหม่นะครับอัปเกรดจากตัว สองห้าศูนย์ กับ สองร้อย Facelift มานะครับตกแต่งเพิ่มเติมได้สวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับหรือตัวกันชนเองนะครับได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมระบบ แอล อี ดี High Performance นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วขนาดรถเนี่ยใหญ่กว่ารุ่นเก่าขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ยังคงไว้ซึ่งสไตล์ของ จี แอล เอ ไฟท้ายสุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับตกใจเลยนะครับคิดว่าไม่ใช่ จี แอล เอ นะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมีหนัง Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดงด้วยนะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดหน้าปัดเรือนไมล์เองก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบใหม่แน่นอนครับ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีนพร้อม touchpad นะครับตรงคอนโซลกลางนะครับคันนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยมีระบบ เอ็ม เอ็ม ซี การเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ช่อง ยู เอส บี นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายมาพร้อมไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้และรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมสภาพเนี่ยใหม่เนียนกริบเลยทีเดียวเพราะว่าวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ออกเมื่อเดือน แปด รถยังไม่ถึงปีนะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty เต็มจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับประหยัดงบไปจากป้ายแดงเนี่ยกว่าครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับอยู่ที่ สองล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับอีกสักหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมในตระกูล เอส ยู วี Compact Car ไซส์เริ่มต้นนะครับสำหรับรถอเนกประสงค์นะครับรุ่นใหม่นะครับคันเมื่อกี้นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมตลอดกาลเลยทีเดียวคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สี่ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Cirrus White นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ Facelift นะครับตัวท็อปก่อนที่จะขยับไปเป็นตัว จี แอล เอ สองร้อย นะครับรุ่นนี้เนี่ยโดดเด่นนะครับด้วยรูปทรงนะครับแล้วก็ได้เครื่องยนต์เนี่ยแน่นจัดเต็มเลยทีเดียวเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับกับ สอง ร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าคันนี้เป็นตัวท็อปชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ กระจังหน้าก็สุดสวยเลยทีเดียว ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว สีดำตัดกับตัวรถเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package นะครับ และยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยให้แน่นแบบจัดเต็มเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ทรงอาร์ติโก้นะครับ และก็ตรงกลางของตัวเบาะเนี่ยจะเป็น Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดงพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าจอ Audio ยี่สิบ นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของ จี แอล เอ เลยทีเดียวที่จัดสีไฟ Ambient Light มาให้ปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียว มาพร้อมการเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ และยังมีระบบความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายไม่แพ้ตัวรุ่นใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม และคันนี้นะครับราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมไม่เข้ามาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับรุ่นนี้หายากมากๆนะครับกับรถสเปคพิเศษในตระกูล C Class นะครับที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมคันนี้ไม่ใช้นะครับซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมคันนี้ถ้าไม่ใช้ก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีรุ่น C Coupe ออกมาขายแล้วนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสเปคพิเศษนะครับเครื่องยนต์แน่นจัดเต็มนะครับออปชันเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวออปชันพิเศษด้วยนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่นะครับ สามพัน ซีซี วี หก นะครับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time เลยทีเดียวเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าเป็นสเปคพิเศษในตระกูล Mercedes-Benz C-Class เลยทีเดียวในส่วนของตัวชุดแต่งเองนะครับก็ออกแบบมาพิเศษเฉพาะรุ่น สี่สิบสาม แบบนี้เช่นกันนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับกระจังหน้าสุดเท่ไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับและคันนี้นะครับไฟท้ายเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับด้านล่างนะครับมาพร้อม Diffuser ท่อคู่ออกฝั่งละ สอง ด้วยนะครับเสียงท่อเนี่ยกระหึ่มเลยทีเดียวมาพร้อม Ducktail Spoiler นะครับตรงรุ่นเลยนะครับพร้อมสัญลักษณ์ ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงและแน่นอนครับรุ่นพิเศษแบบนี้ได้พวงมาลัย เอ เอ็ม จี ทรงพิเศษด้วยนะครับเป็นหนัง Alcantara นะครับมีเส้น red line พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อม paddle shift เกียร์ที่ยาวกว่ารุ่นปกตินะครับและมาพร้อมปุ่ม multifunction นะครับรุ่นนี้นะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเรื่องโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียวมีโหมด เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะด้วยนะครับโหมดการขับขี่ก็มากันครบเลยทีเดียว Eco Comfort Sport นะครับรวมถึงโหมด Individual ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับและรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าอาจจะไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับยังไงนะครับเป็นตัว Limited แน่นอนเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สอง องพันยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับว่ากันว่านะครับท่านผู้ชม S-Class รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็น S-Class ที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายและความสวยงามแบบไม่มีใครเกินเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz เอส ห้าหกศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Premium นะครับคันนี้เป็นตัว Facelift Minor Change ด้วยนะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับและนี่คือรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ดับเบิลยู สอง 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 Facelift Minor Change นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ สาม ระบบนะครับเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเน้นประหยัดพลังงานนะครับพ่วงเพิ่มเติมด้วยความแรงนะครับเสียบชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าสิบ กิโลนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หก สูบ สามพัน ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้านะครับคันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี Premium นะครับชุดแต่งเนี่ยสุดสวยรอบคันเลยทีเดียวคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาเฉียด เจ็ด ล้านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นความสวยงามเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมกระจังหน้าสุดสวยนะครับพร้อมไฟหน้าดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นตัว ดับเบิลยู สอง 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 Facelift มากๆนะครับนั่นก็คือไฟ Daytime Running Light สาม เส้นพร้อมระบบ Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับขนาดของตัวรถเนี่ยเป็นไซส์ Long Wheelbase นะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับด้านท้ายก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อรุ่นรวมถึง diffuser ปลายท่อคู่ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสุดคลาสสิกอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory นะครับมีเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System พวงมาลัยนะครับก็เป็นตัว Luxury เช่นกันนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย S-Class รุ่นตัวท็อปนะครับเป็นไม้สลับกับหนังนะครับพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมาพร้อมระบบ Command Online มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกครบครันระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับสามารถปรับยกช่วงล่างนะครับให้ตัวรถเนี่ยสูงยิ่งขึ้นได้ด้วยที่นั่งด้านหลังถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดของรถซีดานนะครับของรถที่เป็นรุ่น flagship เรือธงของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวหน้าจอแยกซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิแยกได้สี่โซนหลังคาแก้วคอนโซลกลางเนี่ยสุดสวยคลาสสิกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาคู่กับรีโมทนะครับเรียกได้ว่าท่านผู้ชมนะครับขับรถรอไปประชุมต่อเนี่ยนอนหลับแบบสบายๆเลยทีเดียวและคันนี้นะครับท่านผู้ชมราคาดีรถสวยและก็หรูหราเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาเนี่ยหั่นลงมาเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับและราคาเนี่ยสุดพิเศษมากๆเลยนะครับเพียงแค่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สอง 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 นะครับรุ่นโดนใจนะครับรุ่นหายากกับราคาที่ถูกใจมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและคันนี้นะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องรีบคำเดียวเท่านั้นนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz เอส ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับและนี่คือ S-Class นะครับ ดับเบิลยู สอง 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 นะครับรุ่นก่อนที่จะเป็น Facelift นะครับตัว เอส ห้าหกศูนย์ อี คันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม คันนี้ถือว่าเป็นตัวเบนซิน Plug-in Hybrid รุ่นแรกเลยทีเดียวนะครับ เน้นประหยัดพลังงานนะครับ เครื่องยนต์แรงเลยทีเดียว และคันนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ วี หก สามพัน ซีซี นะครับกับ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับวิ่งได้ไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่น้อยหน้ารุ่นพี่เลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับชุดแต่งสุดหรูหรารอบคันนะครับได้กระจังหน้า Signature ของ S-Class นะครับเป็นกระจังหน้าลายซีพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยนะครับไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับตัวรถเองก็เป็นไซส์ Long Wheelbase นะครับกว้างนั่งสบายไฟท้ายสุดสวยมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับช่องเสียบชาร์จไฟก็อยู่ด้านหลังเหมือนรุ่น เอส ห้าหกศูนย์ เช่นกันนะครับและคันนี้นะครับภายในเนี่ยตกแต่งนะครับด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความคลาสสิกนะครับข้างนอกโทนสีอ่อนข้างในโทนสีเข้มนะครับพวงมาลัยนะครับเฉพาะรุ่น S-Class แบบนี้นะครับพร้อมปุ่ม multifunction เบาะปรับไฟฟ้าระบบ memory นะครับเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับกล้องถอยหลังได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับหน้าจอ Command ออนไลน์มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกที่นั่งด้านหลังเนี่ยกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวจอแยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้สี่โซนมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงแม้จะเป็นตัว Exclusive นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มนะครับไม่แพ้ตัวท็อป เอ เอ็ม จี เลยและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมยังวิ่งน้อยหายากแถมราคาดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับคันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมจัดให้เป็นรถยอดนิยมที่สุดนะครับในตระกูล เอ็ม พี วี วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Toyota Alphard สองจุดห้า เอส ซี ตัวท็อปนะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและคันนี้นะครับคือรถตู้ เจ็ด ที่นั่งหรือรถ เอ็ม พี วี วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งนะครับท่านผู้ชมสุดหรูที่สุดนะครับและก็ยอดนิยมที่สุดในเมืองไทยของเราเลยตอนนี้นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับและยังเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวไฟวิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นตัว Facelift Minor Change นะครับกระจังหน้านะครับแน่นอนครับสุดเท่เพราะว่าเป็นตัว Alphard กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเต็มๆเลยนะครับได้ไฟหน้าขนาดใหญ่นะครับพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับและมองจากทางด้านข้างของตัวรถนะครับโดดเด่นด้วยล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรถเนี่ยไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับเหมาะแล้วนะครับที่จะเป็นรถใช้ทำงานรถครอบครัวนะครับหรือรถใช้ส่วนตัวได้หมดเลยนะครับด้านหลังก็มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและตัวท็อปแบบนี้นะครับจะเป็นหนังทั้งใบนะครับและทรงเบาะเองก็จะเป็นทรงเบาะแบบมิกกี้เมาส์ seat นะครับตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับกว้างนั่งสบายนะครับปรับเบาะไฟฟ้าระบบ memory นะครับและหน้าจอระบบ Entertainment ของรถคันนี้นะครับเป็นหน้าจอระบบ Alpine เครื่องเสียง Alpine เลยทีเดียวตกแต่งมามูลค่าสูงเลยนะครับท่านผู้ชม และที่นั่งแถวที่สบายที่สุดนะครับก็คือที่นั่งแถวที่สองนะครับปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับเปิดจอนะครับนอนชมหนังฟังเพลงได้เลยนะครับที่นั่งแถวที่สามเนี่ยนะครับก็นั่งได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้นั่งเนี่ยก็สามารถพับเก็บนะครับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระได้นะครับมาพร้อมหลังคา twin moonroof นะครับไฟภายในห้องโดยสารก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ประตูซ้ายขวาแน่นอนครับเป็นประตูสไลด์ตามรูปแบบของรถ เอ็ม พี วี อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรถยอดนิยมนะครับราคาดีรถสวยและคันนี้วิ่งน้อยต่างหากนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับแปดคันนี้สวยๆรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของนะครับขอย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับว่าชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับอย่าปล่อยให้รถของท่านผู้ชมเป็นของคนอื่นไปได้นะครับและถ้าทั้งหมดนี้แปดคันนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆกว่าสองร้อยคันให้ท่านผู้ชมเลือกมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมีรถเข้ามาท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึงแปดคันเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ